ด้วยความรักความห่วงใย และความปรารถนาดีจากท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับท่านดร.ชูคำจวงครับ ซึ่งท่านติดภารกิจไปประชุมที่กรุงเทพมหานครนะครับ จึงได้มอบหมายให้กับผม นายสามารถปะมุรตาเลขานุการนายกอบจ.มาเป็นตัวแทนในครั้งนี้ครับรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มาเห็นน้องๆลูกๆหลานนะครับ เพื่อส่งเสริมศักยภาพให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยมุ่งให้เด็กเยาวชนดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยรู้จักเคารพสิทธิของผู้อื่นและรู้จักป้องกันตนเองจากโรคและยาเสพติดอื่นๆนะครับ ซึ่งทางอบจ.ของเรานะครับยินดีให้การสนับสนุนทุกรูปแบบนะครับ
เด็กๆที่เกิดในอีสานเนี่ย นะครับ มีประสบการณ์ภาคบังคับ หมายความว่าเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนเสียงโวตเสียงโปงลางหมอลำ สิ่งนี้ผมเรียกว่าศักยภาพส่วนบุคคลของเด็ก สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงและมีศักยภาพเราสามารถพัฒนาได้ ดังนั้นการประกวดเนี่ยคือการนำเอาสิ่งที่มีอยู่ ในพื้นถิ่นของเรารวมกับสิ่งที่มันมาจากต่างประเทศครับกีตาร์มาจากไหนฮะมาจากอเมริกานะครับสองอย่างนี้รวมกันเนี่ยเป็นโฟล์คซองอิสาน แนวดนตรีที่ว่าเนี่ยฮะก็มีตัวอย่างแล้วก็อย่างเช่นโจ้ภูวสิทธิ์ นะครับกล้าหาญที่จะแสดงออกถึงความเป็นอีสาน กับในมุมของเด็กบ้างแล้วก็ สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยคืออยากให้เด็กคิดไม่ใช่ผู้ใหญ่คิด ผู้ใหญ่คิดให้เด็กทำมันจะคนละเรื่องมันคนละเจนกัน
ก็ในส่วนของคิดอย่างไรกับประเด็นประสบการณ์ภาคบังคับที่ทำให้ปอนนะคะเป็นคนที่มีศักยภาพทางดนตรีอีสาน ส่วนตัวนะคะตั้งแต่เล็กจนโตปอนเป็นคนสกลนครโดยแท้นะคะ ก็อยู่กับสภาพแวดล้อมที่ มีทั้งไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีภาษาที่เราใช้คุยกันนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมอีสานนะคะ ก็เริ่มซึมซับปอนเรื่อยๆค่ะ แล้วยิ่งยุคสมัยนี้นะคะมีอะไรที่เปิดกว้างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลต่างๆจะเป็นของคุณโจอี้ภูวสิทธิ์นะคะแล้วก็จะเป็น ธาตุทองซาวของยังโอมนะคะที่มีการใช้เครื่องดนตรี อีสานมาใช้นะคะ นี่ก็เลยรู้สึกว่า นี่ก็เป็น แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งที่ทำให้ เยาวชนรุ่นใหม่เริ่มสนใจมากขึ้นเริ่มที่จะ ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากขึ้นนะคะ ส่วนที่ว่าจะสนับสนุนหรือไม่แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่พูดมาสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะนี่มองว่าเป็น ส่วนหนึ่งนะมองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ จะทำให้แบบว่าเยาวชนรุ่นใหม่หรือว่าเจนต่างๆค่ะให้มองเห็นจุดนี้ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับตรงนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ